จริงๆแล้วเนี่ย เป็นนาทีที่มีการปั๊มหัวใจมาเสร็จแล้ว นะครับเพราะว่า นายพีรพงศ์สิทธิชัย ที่ผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นอนอยู่เนี่ยนะครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะ เขาเป็นชาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังครับก็ถูกไฟฟ้าช็อต ในขณะที่ว่าขึ้นไปบนต้นขี้เหล็กนี่แหละฮะ แล้วถูกไฟดูดนะครับร่างเนี่ยห้อยอยู่บนต้นไม้เลย จากนั้นนะครับร่วงลงมาครับกระแทกกับพื้นดินอย่างรุนแรง ต่อมาครับมีชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะ ไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจหรือว่า CPR จนสามารถรอดชีวิตได้อย่างหวุดหวิดละครับ เหตุเกิดนะฮะริมถนนสายห้วยยอดปากแจ่มหมู่ที่สาม บ้านหนองหอยตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง แล้วก็โหผู้คนเห็นนะครับ ชื่นชมนะฮะหญิงคนนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะเอาเดี๋ยวไปฟังเสียงนะครับของคุณนลินีหน่อยครับ
น้องเขาถามว่าพ่อเจ็บไหมที่ผ้าผ้า ปั๊มหัวใจเขานะ
ครับ
บอกว่าไม่เจ็บลูก
ครับ
ก็ช่วยปั๊มหัวใจเขามาเรื่อยๆก็หลายนาทีฝ่ารถจะมา
ครับใช้เวลากี่นาทีได้ครับ ครับ ใครไปเจอใครไปเจอเป็นคนแรกอะ
หลายนาที มีญาตินะเป็นญาติสปายคือนามสกุลหนูคุณเหมือนกันนี่แหละเขาไปตกก็ไปตกปลาใช่ไหมอ่ะเขาไปตกปลาแล้วก็ก็แวะเจอสองคน
อืม เห็นก็ล้มอยู่แล้ว
ไม่ตอนนั้นอยู่บนต้นไม้อยู่แฝนอยู่แล้วก็พอแฝนอยู่ก็สองคนผู้หญิงเขาก็เข้าไปช่วยทำไมได้อะนะ
ครับ
แล้วก็มีรถกระบะมาเขาก็โบกรถกระบะไว้ช่วยเอาเอารถกระบะเป็นรถรั้วเข้าไปว่าจะ
ครับ
ช่วยก็ไปไปยุงดึงเขาลงมานะ
อ่าครับ
แล้วไม่ทันได้ดึงเขาก็ตกลงมา
เนี่ย คือนางนาลินีหรือว่าป้าดีนะครับเขาเล่าเหตุการณ์นาทีระทึกว่า ตนเองเนี่ยเดินทางกลับมาถึงบ้านครับได้เพียงแค่สิบห้านาทีนะฮะหลังจากที่ว่าไปปลูกข้าวโพดภายในสวนนะนะ แล้วก็ได้รับแจ้งว่าให้ไปช่วยเหลือคนที่ถูกไฟดูดหน่อยนะครับ พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยพบว่าร่างของหนุ่มเคราะห์ร้ายเนี่ยร่วงลงมากระแทกพื้นแล้วฮะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเนี่ยนะคะภาพนี้เนี่ยนะคะตอนที่ไปช่วยแล้วก็ร่างกระแทกลงบนพื้นอย่างรุนแรงเนี่ยมีกิ่งไม้ติดแผ่นหลังลงมาด้วยนะคะร่วงตกลงมาถึงพื้นค่ะอสมท่านนี้ก็เข้าไปสอบถามอาการปรากฏว่ามีอาการอ่อนแรงหายใจรวยรินแล้วแล้วก็ชีพจรเต้นอ่อนนะคะแล้วแต่ว่ายังพูดได้
ครับ อืม
ยังสามารถสื่อสารได้นะคะบอกว่าหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกนะคะพูดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาแขนแล้วก็ที่ฝ่ามือเป็นแผลไหม้เป็นรอยดำด้วยก็รู้แล้วล่ะโดนไฟฟ้าช็อตนะคะก็ช่วยปั๊มหัวใจหรือว่า
อืม
CPR นวดหัวใจกันอยู่ ยี่สิบ นาทีจนอาการดีขึ้น
โอ้
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ยี่สิบ นาทีบวก ตั้งแต่ตอนที่ไปตามมาก็เป็นช่วงเวลาพอดีกับที่รถกู้ชีพมาพอดีค่ะ
ครับ ครับ โอ้โหนี่ฮะต้องชื่นชมเลยครับพอมีอสม อยู่ในพื้นที่ประจำหมู่บ้านต่างๆแล้วนะครับได้ใช้ประโยชน์นี้มาตลอดเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูแลเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยมาโดยตลอด แล้วยิ่งมาเจอคนแบบนี้อีกนะครับที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วนะฮะช่วยได้ทันทีทันใดนี้ผู้ชมที่กำลังเห็นเนี่ยคนที่ประสบเหตุนะไม่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่อุบัติเหตุนะครับไฟฟ้า ช็อตนะฮะอะไรเล็กๆน้อยๆแม้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่ผู้สูงวัยอะไรแบบนี้นะครับที่อยู่ที่บ้านแล้วก็เจ็บป่วยอย่างหนักฮะสามารถโทรเข้าไปได้ หนึ่งหกหกเก้าเนาะ สายด่วนนะฮะก็แจ้งเข้าไปครับแล้วก็ระบุพิกัดให้เขาหน่อยหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับมีเทคโนโลยีหน่อยก็โหลดแอปมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าโหลดแอปมาแล้วเนี่ยมันจะนี่แหละ ตัวสัญญาณดาวเทียมเนี่ยจะชี้เป้าได้แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาไม่เกินสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ
ค่ะกำลังมองว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เจออสม
เออ ครับ
หรือว่าในชุมชนในหมู่บ้านเราเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ไม่มีอสมหรือว่าแบบตอนนั้นไม่รู้จะไปหาอสมที่ไหนเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนเราทุกคนเนี่ยค่ะได้รับการฝึกที่จะทำ
อืม ครับ อืม
CPR หรือว่าช่วยชีวิตเอาไว้อันเนี้ย
ครับ
เพื่อนๆที่ไปเจอตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยน่าจะช่วยไว้ได้เหมือนกัน
เออเคยได้ยินข่าวนะบางคนนี่บอกว่าไม่เคยไปไปเรียนมาเลยแต่ว่าเปิดในช่อง YouTube ว่าวิธีการเนี่ยปั๊มหัวใจ ทำยังไง ก็เคยเห็นหลายข่าวนะที่ว่า ก็สามารถที่ปั๊มหัวใจให้คนฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เหมือนกัน
ค่ะแต่ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลายครั้งไปเกิดกรณีที่ทำไม่ถูกวิธี
นะ เออ ครับ ครับ
ทำแรงเกินไปอวัยวะภายในก็บอบช้ำไปด้วยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ
อ่า ครับ